เข้าแอปเป๋าตังไม่ได้ ไม่สามารถทำรายการได้ เนื่องจากตรวจพบการติดตั้งแอปพลิเคชันที่อาจเสี่ยงต่อการทำธุรกรรมของคุณ เกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินจะพามาแก้ปัญหานะครับสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ samsung นะครับไม่สามารถเข้าใช้งานแอปเป๋าตังได้นะครับแอปมันแจ้งเตือนว่านะครับไม่สามารถทำรายการได้ เนื่องจากตรวจพบการติดตั้งแอปพลิเคชันที่อาจเสี่ยงต่อการทำธุรกรรมของคุณมันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออื่นนะครับก็สามารถทำตามได้นะครับเพราะว่าเมนูมันจะคล้ายๆกันนะครับ วิธีแก้นะครับง่ายๆเลยนะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วหาเมนูคำว่านะครับการช่วยเหลือการเข้าถึงนะครับสำหรับโทรศัพท์ยี่ห้อ samsung นะครับถ้าเป็นโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นนะครับอาจจะใช้ชื่อเรียกว่าการช่วยเหลือพิเศษนะครับทำตามได้เลยนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับทำการนะครับปิดทีละเมนูนะครับปิดให้หมดนะครับ แล้วก็นะครับ ดูเมนูด้านล่างนะครับมันก็จะมี เมนูคำว่านะครับแอปที่ติดตั้งนะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีอยู่5แอปด้วยกันนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เราดูนะครับแอปไหนที่เปิดอยู่นะครับให้เราทำการปิดนะครับ ปิดให้หมดนะครับปิดทุกแอปเลยนะครับเพราะว่าแอปพวกนี้นะครับมันจะทำให้เกิดปัญหานะครับเราไม่สามารถเข้าใช้งานแอปเป๋าตังได้นะครับรวมไปถึงแอปธนาคารด้วยนะครับมันก็จะแจ้งเตือนคล้ายๆกันเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออื่นนะครับก็สามารถทำตามได้นะครับเพราะว่า เมนูมันจะคล้ายๆกันนะครับก็คือเมนูการช่วยเหลือพิเศษหรือการเข้าถึงแบบพิเศษประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออื่นนะครับ ซึ่งเราต้องรีบแก้ไขด่วนนะครับเพื่อให้เข้าใช้งานแอปเป๋าตังได้ตามปกตินะครับเพราะว่านะครับรัฐบาลนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพัดปี 68 ในช่วงประมาณนะครับวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 68 นะครับดังนั้นเราต้องเข้าแอปเป๋าตังให้ได้นะครับเพื่อที่จะ ไปกดยืนยันสิทธิ์คนละครึ่งพัดปี 68 นะครับ สำหรับคนที่ยังมีปัญหาอยู่นะครับไม่สามารถเข้าใช้งานแอปเป๋าตังได้นะครับระบบมันแจ้งเตือนอย่างอื่นนะครับเพราะว่าการแจ้งเตือนแต่ละเคสนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับให้เรา กดคอมเมนต์มานะครับแล้วก็บอก หน้าจอนะครับว่ามันแจ้งเตือนว่าอย่างไรนะครับเดี๋ยวแอดมินจะมาช่วยแก้ปัญหาให้นะครับสวัสดีครับ